ตอนที่ 31 เสร็จ ในตาปรือจ้องมองดวงตาคู่ใสแม้ยามแรกตื่นก็ยังคงวาวใสไม่ต่างจากลูกแมวเชื่องเชื่องตัวหนึ่งแม้ต่างไม่มีเสียงส่งออกจากปากคนทั้งคู่แต่พอรับรู้ได้ถึงลมหายใจติดขัด ทั้งอาการสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเจ้าเด็กคนนี้คือคนคนเดียวกับเด็กปีศาจก่อนหน้านี้จริงหรือคำถามเริ่มค่อยๆพรั่งพรูขึ้นมาในหัวของฮันกีวูความรู้สึกในแววตาส่งผ่านเพียงแค่มองอยู่เช่นนั้นชั่วครู่ชั่วยามองเหมือนหลงลืมบางอย่างที่ขุ่นเคืองไปฮันกีวูถึงกับใจสั่นไหวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกเขารีบหันหลังกลับไปนอนอยู่ในท่าเดิมทันทีไม่อาจจะฝืนสู้สายตากะ บอกคนเบื้องหลังได้นานกว่านี้แม้สักวินาที หลังจากจับจ้องแผ่นหลังเรียวอยู่นานมือหนาค่อยๆเอื้อมไปสัมผัสลงเบาๆบนแผ่นหลังสัมผัสที่ต่างจากทุกทีฮันกีวูรับรู้ถึงมันได้ร่างหนาค่อยๆขยับเข้ามาใกล้จนเริ่มเบียดเสียดถูไถอยู่กับแผ่นหลังของเขาแต่คราวนี้ฮันกีวูก็ไม่ได้ปฏิเสธสัมผัสนั้นอีกทั้งแรงดุนดันของช่วงล่างเริ่มตามมาเหมือนเกลียวคลื่น อื้ออื้อเสียงพร่าหลุดลอดจากลำคอเนียงขาวฮวนกีพริ้มตาหลงยอมให้อีกฝ่ายรุกล้ำร่างกายแต่โดยดีจนแอบหลุดเสียงครางคอรวนออกจากปากไม่ต่างจากโดยยูจินเช่นกันมือหนาลูบไล้เนื้อเนียนอย่างกระหายรสสัมผัสใต้ร่มผ้ามากกว่าทุกที อาอาอา เสียงหายใจถี่ของเด็กหนุ่มผู้ยังเต็มไปด้วยพละกำลังสมวัย ยาฮันกีวูทำได้แค่เอ่ยทานขึ้นเบาๆเพราะเอาเขาจริงๆเขาก็ยังตื่นกลัวอยู่กับเรื่องก่อนหน้าที่โดยูจินได้ทำเอาไว้ ไม่ได้เหรอครับแต่ทันทีที่ได้ยินเสียงทุ้มปนพร่านั้นใจต้องมีอันสั่นไหวปนสับสนนี่น่าจะเป็นครั้งแรก ที่โดยูจินพูดจาเช่นนี้กับเขาและถามถึงความยินยอมเสียด้วยเล่นเอาฮันกีวูก็แอบร้อนรนอยู่ไม่น้อย ป้องกันก่อนถึงไม่ได้ตอบรับโดยตรงแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ ได้ยินคำตอบนั้นโดยยูจินแทบจะตาสว่างขึ้นมาเกือบจะส่างเมาทันตาเด็กหนุ่มดีดตัวลงจากเตียงโดยเร็วรีบควานหากางเกงยีนของตัวเองที่ถอดทิ้งไว้ก่อนหน้าเพราะแน่นอนเขาต้องเตรียมมันมา เนื่องด้วยเนื้อหาต่อจากนี้จัดอยู่ในเรท 18+ และ เพื่อไม่ให้ขัดต่อนโยบายของ YouTube ทางช่องจึงไม่สามารถออกอากาศได้ทั้งหมดแต่ เพื่อไม่ให้ขาดอรรถรสท่านผู้ฟังสามารถอ่านฉบับเต็มได้ตามลิงก์ใต้คลิปนี้ครับขอบคุณครับ